What the hell? เฮ้ยโย What the hell? เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวดูอีกครั้งไม่ใช่สายตาตัวเอง เราแปดแบมบู ดูสิ bro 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 อีกนี่มันก็จะเป็นเวลา3 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่ม 5เออ ลืมเลยครับ Wait, I forgot. ลืมเลยครับ I made a small code of community ของ new small code เหรอ มีด้วยเหรอ ฮะไม่ได้เหรอ Here is new code to torigate. อะไรอ่ะ สิ โอ้เซนนี่เอง อัปเดตเซน เนี่ย ผมเคยซื้อแล้วรู้คุณจะเร็วหลอกนั่นเองหรือพวกใจแอนไพคนมันขายได้ไม่ถึงแสนอะได้แค่หมื่นอะมานั้นอะก็เลยตัดสินใจซื้อของถูกของแพงมันขายไม่ได้ไม่ดีนะ อย่างนั้นแหละ Because the update about to start. Mountain เออภูเขาไฟกำลังจะระเบิดแล้ว จะระเบิดแล้วใช่ไหมเนี่ย บัว โอ้ my god บืนกดบืน บืนหมดเลยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย Dino are living เอ้ยเอ้ยครับเนี่ย โอ้โห มันพลิกกูติดบืนเลย โอ้ my god บร พี่ชื่อแพ้ติดเบิร์มด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ย เราซ่อม จริงๆไม่หมดแล้ว หรือก็จะไม่ด้วยโอ้โห มาทิ้งก็ได้ นิวคอร์ด จะมีอะไรอีกหรอ <laughs> Thank again everyone โอ้ไม่เป็นไรครับคุณจินเร็ว เกมคุณดังเองยัง อะไรที่ทิปนะที่คุณจินเร็วสร้างมาครับ โอ้5 4 3 2 1 ตูม เอือก โอ้โห โอ้ โว้ โว้อะไรเนี่ย ที่ครีเอทอ่ะ ดูก่อน โอ้โห โอ้ my god ดูสิเซนช็อป มีด้วยเหรอ โอ้ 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 my god มีเซนซีแพ็คด้วย โอ้โห เทนเอกัน ว้าว
เป็นอะไรลูก
ว้าวว้าวว้าวเลย
มันดึกแล้วนะ นอนได้แล้ว
ว้าวติดอะไร ว้าว อู้ โอ้ my god ความสงบของแท้เลย สงบจริงๆด้วย บูก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยช่องเจนกันนะพี่หนุ่มสวัสดีสวัสดีครับ